สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกัปตันนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบนสองสูตรถูกทัน สองสูตรของอาจารย์คำนวณได้ห้าแปดกับเจ็ดเก้านะครับ ห้าแปดกับเจ็ดเก้า มัดรวมกันได้แนวทางคู่สลับบนสี่ชุด ก็คือห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะครับ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดกัปตันก็จะเป็นแนวทางสิบล่างนะครับเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย ก็คือใบฝั่งทางซ้าย แอดกัปตันคำนวณได้สองกับเก้านะครับ ก็จะมีเลขสองเข้าหลักสิบ หวยออกสองศูนย์ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับสิบหกมิถุนายนหกแปด แอดกัปตันคำนวณได้แปดกับห้าทุกท่านแปดกับห้า แนวทางสิบล่างนะครับเลขเด่นแบบสองตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นครบบนของ Apple งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์มาไม่ครบนะครับไม่มีเลขสาม แล้วก็ไม่มีเลขสองนะครับมีเลขห้าเข้าหลักสิบ ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับมีเข้ามีหลุด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ เด่นครบบนของอาจารย์คำนวณได้ สี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์ถูกทัน ตามนี้ครับสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโครงสร้างร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยหลุดนะครับไม่มีเลขสาม หลักสิบเข้าอยู่ทุกท่านมีเลขห้า หลักหน่วยของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขสองครับ ตามนี้ทุกท่านเข้าแต่หลักสิบนะครับงวดก่อน สองงวดหลังสุดก็ได้เรียงดูเอาเลยนะครับตามที่เห็น งวดใหม่ก็อยู่ด้านบนนะครับฝั่งทางซ้ายมือ สูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หลักสิบบนได้หนึ่ง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยบนของอาจารย์ได้หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้าทุกท่าน โครงสร้างร้อยสิบหน่วยบนของ Apple ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ มีเลขห้านะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสามห้าสอง งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาครับลงสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับใบนี้ แนวทางดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ด ต่อมาก็ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขสาม มาต่อกันที่แนวทางหน่วยบนของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์บอกว่าหลุดไปเข้าหลักสิบนั่นก็คือเลขห้านะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมก็คือห้า หก เจ็ด หนึ่งนะครับห้า หก เจ็ด หนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบน วี สาม เลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์วิไพรัตน์ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม เจ็ด เก้าทุกท่านสาม เจ็ด เก้า วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ สิบหกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์วิไพรัตน์ก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี สอง เลขเด่นสองตัว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับเจ็ดนะครับสามกับเจ็ด ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ธีรยุทธ์นะครับเป็นสูตรคำนวณด้านบน สองสูตร คำนวณได้ศูนย์กับห้า จับคู่ได้ศูนย์ห้า แล้วก็แนวทางเด่นบนของอาจารย์ตรงนี้ได้สามเจ็ดเก้า มัดกันได้สามชุดนะครับ มีสามศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็เก้าศูนย์ห้า อาจารย์ติดดาวมาให้สองชุดก็คือเจ็ดศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์ห้าทุกท่าน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางด้านบนชุดเดียวนะครับสามตัวของอาจารย์ ชอบเก้าศูนย์ห้านะครับเก้าศูนย์ห้า สองตัวมีศูนย์เก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าห้า ชุดสองตัวที่ชอบก็คือศูนย์ห้ากับเก้าห้า รอผลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของอาจารย์ธีรยุทธ์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางศิษย์เก่าวนเป็นข้อมูลด้านบนนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดทุกท่าน สองตัวที่ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุด ก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดเก้า ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ สามตัวก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสามเก้าแล้วก็ห้าสามศูนย์นะครับหวยออกสามห้าสอง สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือสี่ใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ พร้อมกับ สูตรคำนวณย้อนหลังของอาจารย์นะครับสามงวดทางเดินเลขครับ มีเข้ามีหลุดทุกท่าน ตามนี้นะครับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์คำนวณได้สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าแล้วก็สี่ศูนย์หนึ่ง ต่อมาครับชุดเน้นสองตัวของอาจารย์ได้ศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่ง ชุดรองได้ศูนย์สามกับศูนย์เก้า แล้วก็สรุปด้านล่างนะครับชุดเน้นได้สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง ชุดรองห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง แล้วก็ เน้นหนักๆแข็งๆของอาจารย์ได้สี่ศูนย์ชุดเดียว ใจมักกระจัดไปโลด สูตรคำนวณแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้า สองตัวของอาจารย์คำนวณได้ห้าแปดห้าหนึ่งห้าสองชอบห้าศูนย์ สามตัวให้มาเป็นแนวทางสามชุด ได้สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าศูนย์แล้วก็สี่ห้าแปดนะครับ แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทองเปลว ใบนี้เป็นข้อมูลด้านบนนะครับสามตัวของอาจารย์ได้ศูนย์สี่เจ็ด กับหกสี่เจ็ด สองตัวได้สี่เจ็ดชุดเดียว ใบนี้เป็นแนวทางของมังกรทะยานฟ้านะครับ เป็นข้อมูลชุดสามตัว อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมดหกชุดนะครับ มีหกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า หกสี่เจ็ด หกสี่เก้า แล้วก็เจ็ดเก้าสาม ต่อมาก็สรุปสามตัวของแอดมิดนะครับ อาจารย์สรุปมาให้ทั้งหมดหกชุด ก็จะมี เก้าสองศูนย์ เก้าสองสี่ เก้าสองห้า ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า แล้วก็ศูนย์สี่ห้า ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น พิจารณาก่อนนำไปใช้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ